สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสายที่นำเข้าจากทาง Thomastik นะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อด้วยกัน ตอนนี้แพ็คสินค้าของเราเนี่ยอยู่ทางด้านหน้านี้นะครับ ทั้งหมดเราสั่งมาสองลัง มีทั้งเป็น
แบบบอล
ก็คือสายที่เราเป็น straight มาเลย เป็นท่อ เป็นหลอดลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เรามี Dominant เจ้าเดิมนะครับ Dominant นั้นจะมีสาย E ที่มีความแตกต่างนะครับ ซึ่งเรารู้จักอยู่แล้วสาย Dominant ก็คือสีแบบประมาณเหลืองเขียวฟ้าม่วง แต่ว่าสาย E เนี่ยจะมีความแตกต่างนะครับจะตัวนี้ที่เราใช้จะเป็น หนึ่งสามศูนย์ ซึ่งจะเป็นสาย E ที่มีราคาสูง ในท้องตลาดบางครั้งคนไปซื้อเนี่ยราคาอาจจะเท่ากันแต่ให้ดูตัวสาย E เป็นหลัก นะครับสาย E นั้นจะแตกต่าง ถ้าเป็นตัวถูกหน่อยนึงก็จะเป็นตัว หนึ่งสองเก้า เอส เอ็น นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรีวิวของสายด้วยสำหรับเรื่องสายนะครับรายละเอียดอันนี้ผมให้ดูตัวอย่าง คำว่า หนึ่งสามศูนย์เนี่ยก็คือลักษณะแบบนี้นะครับในตัวของ ชาร์ตของทางผู้ผลิตเนี่ยก็จะบอกมาเลยว่า หนึ่งสามศูนย์ ก็คือเส้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตุ่มก็จะเป็นแบบนี้ ตุ่มก็คือมันจะไม่มีรูนะครับ เป็นตุ่มตัน ส่วนตัวที่ถูกที่สุดก็คือ หนึ่งสองเก้า แต่ไม่ใช่ หนึ่งสองเก้า เอส เอ็น นะครับ หนึ่งสามศูนย์ ของเราก็คือตัวที่เราส่งให้ดูในนี้นะครับ เดี๋ยวลองถ่ายเปรียบเทียบดู หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ลักษณะแบบนี้ ส่วนลักษณะแบบนี้นะให้ดูอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า หนึ่งสองเก้า ธรรมดา อันนี้คือถูกเลยนะฮะ ถูกกว่าร้อยหนึ่งราคาเพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ประมาณชุดละพันสี่ ณ ราคาปัจจุบัน แต่ว่าตัวนี้ แพงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น พันห้าร้อย นะครับ ก็คือตัวสีส้มนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อันนี้ก็เรียกว่า หนึ่งสองเก้า เอส เอ็น Thin นะครับ ก็คือมันจะเป็นสายสีส้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่บริเวณปลายมันเนี่ย ที่บริเวณปลายจะเป็นสีม่วง ตามที่เขาเขียนไว้ในชาร์ตเลยนะ ถ้ามองเห็น เป็นสีม่วงนี้ ตัวนี้มันจะเขียนว่า หนึ่งสองเก้า เอส เอ็น หมายถึงว่า Thin ก็คือ ดีบุก นะครับ Thin plate ใช่ไหม ดีบุก removable ball end สามารถถอดบอลออกได้ด้วยตัวนี้ ถ้าลูกค้าต้องการแบบถอดบอลได้ก็ให้เลือกเป็นตัวนี้ แต่คุณภาพเนื้อสายนั้นเสียงมันจะไม่ได้ดีเท่ากับตัว หนึ่งสามศูนย์ นะฮะมาดูตัวที่เป็น ที่ผมบอกว่ามันถูกเลย เวลาเราสัมผัสเข้าไป ถ้ามองชัดๆจากในกล้องเนี่ย ถ้ามองจากผ่านแสงนะ มันจะบาดเหมือนใบมีดโกน เพราะฉะนั้นเสียงตัวเนี้ย มันจะค่อนข้างแป๋น ถ้าเทียบกับ หนึ่งสามศูนย์ เสียงก็จะวอร์มกว่า ทั้งๆที่ไวโอลินตัวนี้เกรดถูกกว่านะ สาย D นะครับ ก็จะมีสองแบบ สาย A นั้นก็จะมีแบบเดียว แต่ว่าถ้าเป็นสาย E เนี่ยมีด้วยกันห้าแบบเลยนะครับ แบบ
ไม่มีบอล
หนึ่งสามศูนย์ เอ็ม เอส ก็คือ
ไม่มีบอล
แล้วก็เป็น หนึ่งสามศูนย์ ก็คือตัวท็อปสุดนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น หนึ่งสองเก้า เอ็ม เอส ตัวนี้ก็เป็นก็คือเป็น loop นั่นเองนะครับ แต่ถ้าตัวนี้จะเหมือนกันสองตัวนี้ หนึ่งสองเก้า เอ็ม เอส กับ หนึ่งสองเก้า ธรรมดาข้างบนเหมือนกัน แต่ที่ร้านเราเลือกขายเราจะเลือกขายเฉพาะ หนึ่งสองเก้า เอส เอ็น ที่เป็น thin ก็คือดีบุก ชุบดีบุก แล้วก็ หนึ่งสาม ศูนย์ winding รอบๆของตัวแกนด้านในนะครับ ตัวที่เราเลือกใช้ก็จะเป็น medium บริเวณปลายสายของเขาก็จะเป็นสีม่วง หมายความว่า medium วันนี้เรานำเสนอตัวนี้นะครับ เป็น Dominant หนึ่งสองเก้า SN และ หนึ่งสามศูนย์ ที่เป็น E ที่เรานำเข้ามา สั่งตรงมาจากทาง Thomastik เลยครับ อันนี้สั่งตรงมาจากทาง Thomastik ก็จะมีด้วยกันหลายชุด แล้วเราก็มีชุดที่เป็นสาย Peter Infield ซึ่งยังฮิตอยู่นะครับ ลูกค้าก็ request มา ที่ร้านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราขายสายเนี่ยแทบจะทุกรุ่น ขายสายทุกรุ่นด้วยเหตุผลคือต้องการให้มันมีของมันต้องมีพูดง่ายๆลูกค้าบางคนอยากลองก็สามารถสั่งมามาสั่งซื้อได้เลยมีของเลยไม่ต้องรอสั่งจากเมืองนอก แต่ว่าราคาสายนั้นก็ต้องแข่งขันกันในท้องตลาด ราคาเราก็เลยถูกมากคำว่าไวโอลิน shop เนี่ยบางทีมันไม่ได้แค่จะขายเฉพาะไวโอลิน แน่นอนกำไรส่วนใหญ่มันไปอยู่ที่ตัวไวโอลิน ร้านหลาย ๆ ร้านที่ชอบบอกว่าเป็นไวโอลิน shop เนี่ยจะไม่ค่อยขายพวกอะไหล่สาย เพราะกำไรมันน้อยไงเพราะเนื่องจากมันมีการแข่งขันทางการตลาดอินเทอร์เน็ตนะครับโดยเฉพาะโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตอะไรเนี้ยมันจะแข่งขันราคาสูงมาก เพราะฉะนั้นของเราจะขายราคาต่ำเลย ตอนนี้เวลาต่ำเนี่ยเราสั่งสาย Dominant เนี่ยยอดนิยม เราก็จะต้องรู้เท่าทันร้านว่าสาย E มันเป็นแบบไหนที่ผมบอก ถ้ามันเป็น หนึ่งสามศูนย์ คุณต้องต้องดูให้เป็นนะว่ามันมีลักษณะการพันและลูกบอลมันเป็นแบบไหน อย่างในนี้เขาก็จะบอกไว้เลยว่า หนึ่งสามศูนย์นะลูกบอลก็จะเป็นบอลตันนะไม่ใช่เป็นบอลแบบว่ามีรู ถ้าเรามองเห็นตัวนี้ แต่พอดีเมื่อกี้เนี่ยตัวนี้เรามองเห็นนะอย่างเงี้ยคือสายถูก E E ถูก เป็น Dominant เหมือนกันครับแต่ E ถูก ตอนนี้ก็ต้องระวัง Dominant ของปลอมใช่ไหมมันดูไม่ยากหรอก มันจะดูว่าถ้าสาย E มันไม่ดำเนี่ยใช้ไปแล้วไม่ดำก็แสดงว่ามันเป็นของปลอม ถ้ามันดำแสดงว่ามันเป็นของแท้ เดี๋ยวผมให้ดูตรงปลายของสาย หนึ่งสามศูนย์ นะนี่ บอลจะเป็นลักษณะนี้ นี่คือของบอล E หนึ่งสามศูนย์ จะเป็นบอลตัน เพราะฉะนั้นก็จะมีมูลค่าราคาสูงกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวค้างไว้ตรงนี้ก่อน เรามาดูสายที่เป็น Peter Infield สายเนี่ยเป็นเคล็ดความลับอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ก็พลาดแล้ว ผมได้บอกทางผู้เชี่ยวชาญทางอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องตรงนี้ เขาก็จะไม่สามารถจะรู้ได้ว่าสายเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีเวอร์ชันอย่างเช่น เวลาที่เขาผลิตตัวนี้ออกมาตอนแรก ๆ เลยนะ เราก็เรียกว่าเวอร์ชันที่หนึ่ง แต่ว่าเขาจะไม่เขียนคำว่าเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเวอร์ชันสาม เพราะว่ามันจะทำให้ผู้ขายที่ซื้อก่อนหน้านั้น ขายของไม่ออก แต่ถ้าคุณสั่งล็อตสุดท้ายเนี่ยแน่นอนจะเป็นเวอร์ชันที่เขาอัปเดตและพัฒนาแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่เหมือนร้านที่เอามาขายแรกๆนะครับ อันนี้คือรอบใหม่ล่าสุดที่มา บางทีpackaging ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆนะให้ให้สังเกตดู อันนี้คือตัว Dominant Pro นะครับที่เป็นคุณภาพสูงเลย แล้วก็สายยอดนิยมอีกชุดหนึ่งก็คือ Infield Blue สีฟ้าของทางค่าย Thomastik เนี่ยจะแตกต่างกับสีฟ้าทางค่ายของ Pirastro คือ Pirastro เนี่ยเขาบอกว่า blue คือ warm แต่ถ้าเป็น Thomastik เนี่ย warm คือสี red นะครับ อันนี้สีแดง ส่วน blue เนี่ยจะเป็นค่อนข้างแบบ brilliant นะครับ brilliant ก็คือท้องฟ้าสดใสนะฮะในความหมายของเขา อันนี้ก็ถ้าชอบแบบ เป็นแบบประมาณ warm หน่อยนะครับเนี่ยมันบอก warm จะมีลักษณะข้างหลังเขียนบอกว่า warm นะส่วนในสีฟ้าเนี่ยมันจะบอกว่าค่อนข้าง brilliant นะกลับกันเวลาเราดูสีก็เลยจะงงนิดนึง ส่วนสายอีกชุดหนึ่งที่เราจะแนะนำ ตรงนี้ก็คือสายของเชลโลนะครับที่เป็นตัวสำหรับนักเรียนราคาไม่แพงเลยล่ะพูดว่าอยู่ประมาณหลักแค่ไม่ ไม่เกินอ่าครึ่งหมื่น ซื้อตัวนี้ได้นะครับ ราคาปัจจุบันที่ขายนะตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ก็ยังราคาเดิมอยู่นะครับ ราคาค่อนข้างถูก มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ เราก็มีสั่งสายพิเศษไปด้วยว่าสำหรับเชลโลขนาดเล็กหนึ่งทับสิบอย่างเงี้ยบางทีไม่มีผู้ผลิตที่จะทำมาขายเราก็พยายามหามาให้ลูกค้า อันนี้ถัดไปอีกอันนึงก็จะเป็น Alpha U ที่เราสั่งมาในรอบนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่ Alpha U นั้นจะเป็นสายทางเลือกสำหรับเด็ก ที่ ถ้าเราใช้ค่ายของ Pirastro เลยก็จะเป็นยี่ห้อของรุ่นรุ่นโทนิก้ายี่ห้อ Pirastro แต่ถ้าเป็นของทางค่าย Thomastik เราจะใช้เป็น Alpha U นะครับ ขนาดเล็ก แล้วขนาดใหญ่ก็มีถึง สี่สี่ ในราคาที่ย่อมเยา แล้วก็เป็นสายประเภท synthetic core เหมือนกันนะครับ ส่วนสาย double bass นั้นเราใช้ตัวนี้ เป็นแบบ black หรือว่า blue นะครับ สายเป็นจำนวนมาก ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสาย Spirocore นะครับ ตัวนี้ Spirocore ให้สังเกตว่า Spirocore เนี่ยหลายๆ คนเอาไปใช้สำหรับคนเล่นแจ๊ส แต่แจ๊สเมืองไทยเนี่ยชอบที่จะใช้ light light tension ก็จะเป็นสีม่วงเห็นไหมครับที่ปลายสายจะเป็นสีม่วง แต่ถ้าเป็นทางฝั่งของคนที่เล่นคลาสสิกเนี่ยหรือว่าบางทีแจ๊สก็อาจจะเอาไปใช้ได้ ก็จะใช้เป็น bel canto นะครับ ซึ่ง bel canto ของเราก็ราคาประหยัดกว่าที่จะซื้อเป็นแบบกล่อง packaging ถึงหลักพันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนราคา เพราะฉะนั้นการแข่งขันในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ร้านเราเลยไม่ค่อยไม่ค่อยกลัวครับ เวลาเราสั่ง ถ้าเราไปสั่งจากเมืองนอกบางครั้งแพงกว่าสั่งกับประเทศไทยที่เราขายอยู่นะครับ สำหรับอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นของทางวิโอลานะครับ ตัวนี้เป็นสาย Dominant Viola นะครับที่เราสั่งเข้ามา วิโอลาไม่มีความแตกต่างอะไรมากนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าเราใช้เป็น medium grade แล้วก็ tension นี่ก็จะเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตัวสาย D ของวิล่านั้นเราเลือกที่จะใช้ตัว หนึ่งสามเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นอลูมิเนียมธรรมดา นะมันจะมี silver silver นะครับกับอลูมิเนียมเป็นชุบนะครับอันนี้ เราเลือกเป็นธรรมดา ตัว tension นี่ก็จะคือ medium grade เนี่ย medium grade ก็คือ tension ตามนี้เลยที่เขาเขียนไว้ครับ อันนี้คือแรงตึงก็ดูจากชื่อสาย สาย A ก็สายที่ หนึ่ง ก็ หนึ่งสามหก หนึ่งสามเจ็ด ก็จะมี หนึ่งสามเจ็ด เอ นะครับ ซึ่งถ้าเป็น silver เนี่ยก็จะมี tension ในการ แรงดึงได้เยอะกว่านะครับ ห้า จุดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นธรรมดาก็จะประมาณห้า สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วก็ขอขอบคุณ ทาง ซี อี โอ นะครับนี่ ซี อี โอ มานั่งให้กำลังใจคุณ ซี อี โอ อังเปาครับบ๊ายบายกับทางท่านผู้ชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับอย่าลืมมาอุดหนุนที่ร้านนะครับ